สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องน้องอามนวลเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะไปที่หนอง
หนองปลาหนองของพัดนะคะ
<laughs> ใช่หนองปาน ใช่ค่ะ
<coughs> เราจะไปขังหนองเนาะ
ไปขังน้องเลยเหรอ
ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้นะคะ
ค่ะ
แต่เราคือขังหนองก็แปลว่าเราจะไปตักปลาในหนองออกทั้งหมดนะคะเนาะ
ใช่ค่ะค่ะไปเจอกันที่หนองนี้เราก็กำลังเดินทางไปหนองนะคะ
ที่หนองเลยนะคะ
มา ขี่มอเตอร์ไซค์วนกลางนานะคะ ตอนนี้ ถนนยากมากเลยค่ะ ต้องค่อยๆไปนะคะ ถ้าขับไม่เก่งนี่คือแบบขี่มาไม่ได้นะคะ โอ้ยได้ไหมฉันลง โอ้โห ถนนนี่สุดยอดสุดยอดมากเลย มันเป็นในนานะคะ ตอนนี้เอาถนนไปหนองนี่เป็นในนาค่ะ ตอนนี้ก็ใส่หมวกกันน็อกนะคะ
มีคนใส่หมวกมานะคะ ทุกคนอะไรไม่รู้นะคะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ใช่
ถนนยากมากเนาะ
ใช่ยากมากเลยค่ะ
ก็คือเราต้องขับผ่านในนานะคะทุกคนขับเข้านานะคะ รถสามล้อมา เดี๋ยวเขาชนเรานะคะ
ดีกันดีกัน <laughs> สามล้อมานะคะ เขาก็มาหลักเข้า อะไรแบบนี้
ลากข้าว
ฮะ
<laughs> ลากข้าวใช่ไหม
อ๋อลากข้าวใช่มาลากข้าว
เอาเราประกาศไปด้วยล่ะ นี่เราจะตามพวกมันทันไหมเนี่ย
น่าจะทันอยู่กะ ทันอยู่กาวอ่ะ
เขาขับมอเตอร์ไซค์แล้วเราเดินเอานะคะ
ใช่เพราะว่าถนนมันยากคนซ้อนก็ต้องเลิน
<laughs> ต้องลง
ใช่
ให้คนขับไปก่อนเลยนะคะ นู่นควายเยอะแยะเลย
นี่นะคะควายเยอะมากเลยค่ะของคนอื่น
ควายน้อยก็มี
ใช่
นี่น้อย เขามันยังออกเตอะ
จะ
เขาเพิ่งออกนะคะทุกคน โอ้เขาไปไกลมากแล้วอะไม่เห็นแม้แต่เงาเลย เนาะ
ใช่ไปไกลมากเลย
เราสองคนต้องตามไปนะคะเดินตามนะคะ
แดดก็ร้อน
โอ้โห เหนื่อย
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแส
น้องหอมพองน้องหอมพองนะคะก็มาถึงหนองแล้วนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หนองแล้วนะคะพี่หอมทำอะไรอยู่
กำลังจะตำน้ำพริกค่ะน้ำจิ้มสามรสนะคะกินกับปลานะคะนี่เขาก็จับมาบ้างแล้วค่ะกำลังจะลงเอาบ้างเนาะนี่กำลังเสือสาดแล้วก็เดี๋ยวเอาปลามาย่างนะคะทุกคน
อ๋อ นี่จะลงเอาไปเหรอคะ
เขากำลังลงเอามาบ้างแล้วแหละเนี่ยอยู่ทางนู้น เยอะแยะเลย
อ๋อ ตอนนี้พี่หอมก็กำลังทอดปลานะคะ
ทำแสบปากมากทุกคน เราจะทำเมี่ยงปลาทูนะคะ ทุกคนก็อันนี้เอาปลานิลทำเอาเนาะ
ใช่
ลงหม้อไปแล้วนะคะ ก็จะเอาปลาเนี่ยไป
ตอนนี้น้องอำนวลก็อยู่พังน้องนะคะ ก็ มันจะมาดูรอบๆ อันนี้ก็น่าจะเป็น กระท่อมเป็นเถียงเป็นที่นอนนะคะ เขาก็ทำ สะพานเดินไปที่กระท่อมนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นหอยที่เขาที่พี่ๆน้าๆเขาเก็บไว้นะคะ ก็เดี๋ยวก็จะเอามาต้ม
ต่อ
โหใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้ก็คือเอาขางน้ำออกนะคะ เอาน้ำออกจากหนอง อันนั้นเขาก็จะ เอาปลานะคะ เขากำลังขุดปลานะคะ ตอนนี้น้องอำนนท์กับพี่หอมก็จะลงหนองนะคะ จะลงหนองจะไปจับปลากัน ตอนนี้พี่หอมก็ ลงไปแล้วนะคะ พี่หอม
ฮะ
ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้าง
ความรู้สึกเหมือนเข้าในนาเลย
เหมือนเข้าในนา
เดี๋ยวไปเอาอันที่ตักก่อนนะคะ
เหมือนดำนาเลยนะคะ
งงแล้วนะอ๋อนั่นไงอันที่ตักอ่ะเอามาให้หน่อย น้องอำนวลรีบลงมาเร็ว
อันนี้
กำลังเตรียมตัวอยู่นะคะน้องอำนวล
ใช่น้องอำนวลกำลังเตรียมตัวอยู่ค่ะ
ถ้ามาแล้วไม่ได้ลงหนอง มันบ่ไปอ่ะ ใหญ่ๆก็เถอะ หาที่ตักขึ้นมาเต้นว่ะ
ใช่ ตอนนี้น้องอำนวลกับพี่หอมก็มาลงหนองแล้วนะคะ
เจอปลาตัวใหญ่จะตักนะคะ แต่ว่า ปลาตกใจเสียงเราใช่ไหม
ใช่
ก็คือหนีไปแล้วนะคะทุกคน
ปลาก็ตกใจคนก็ตกใจ
มันใหญ่กว่านี้
เนี่ย
เดี๋ยวรอตักนะคะ เดี๋ยวพี่ถือตะกร้าให้ เดี๋ยวมาแล้วเนี่ยกำลังมาทุกคน
ลงไปเลย
ตื่นเต้นเนาะ
ใช่
ตอนนี้ก็รอปลามาอยู่นะคะเมื่อกี้ก็มาแล้วตักได้แล้วแต่ว่าหลุดไปแล้วนะคะทุกคนนู่น
มาแล้วปลา
ไปเลยไปตักนู่นไหมนู่นมาเดี๋ยวพี่เอาตะกร้าให้ เร็วๆนะนั่น ไป ต้องลงมารอนะคะ ความรู้สึกแบบว่าเหยียบตรงนี้แบบว่านุ่มๆเนาะ มันเหมือนเข้าในนาเลยแต่ว่าเราไม่ใส่รองเท้าไงทุกคนเราก็เลยกลัวหอยปักขานะเนาะกลัวหอยปักขาแล้วก็เลยต้องเดินระวังถ้าใส่รองเท้านี่คือวิ่งไปตักได้เลยนะเนี่ย ที่เราใส่รองเท้าก็ดีนะจะได้วิ่งไปตักได้ ถ้าเราจะเอารองเท้ามาแต่ว่าเราไม่ได้มาแล้วนู่นเอาที่ต้องอยู่ในกำลังถือนะ ก็กำลังไปตักนะคะ เราก็รอที่อื่นมาก็เลยอาจจะมาหรือไม่มาก็ไปได้นะคะ
ไม่ดีไปถ่ายเขาหามัน
มันใหญ่มากเลยนะตัวใหญ่เลย อันใหญ่นั่นเหรอก็ไม่ต้องมานี่แหละสีส้ม อ่ะ
Phải không? Mình nè.
คนนี้ก็เป็นน้าน้องอำนวลนะคะ เป็นลูกพี่ลูกน้องเหมือนกัน พ่อคนนี้ก็เป็นน้องของยายน้องอำนวลนะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังจะไปหาปลาค่ะ ทั้งหมดนี่เป็นญาติกันหมดเลยนะคะ นี่พี่หอมก็ใส่รองเท้าวุ้นมาแล้วนะคะ พี่หอมจะ ลง ไป ลึกกว่านี้นะคะ จังนักเนาะ จังนัก หนักอีดิ กุ้งก็มีนะคะทุกคน กุ้งก็มีหอยก็มีปลาก็มี
ใช่กุ้งเยอะมากเลยนะตัวใหญ่ๆทุกคน
ใช
อุ้ยอุ้ย่ อุ้ยหายไปแล้ว ปลามาแล้วมาแล้ว มันมาแล้วมันเห็นแล้ว
ปลามาปลาได้ยินเสียงพี่หอมปลาก็กลับไปแล้วนะคะ พี่หอมจะตักปลานะคะ
อ้าว เห็นได้เลย
ปลา
ฮัลโหล
โห
อะไรวะเนี่ย
พี่หอมบอกว่าถ้าไม่ได้ปลาก็จะไม่ออกจากหนองนะคะ ก็จะอยู่ในหนองนี่แหละ
แต่กุ้งอ่ะ
ใช่เอากุ้งไปทำกุ้งเต้นกัน
ปลาฉลาดมากนะทุกคนคือถ้าได้ยินเสียงเราก็จะหนีแล้วเนาะ
ใช่ใช่ ปลามาแล้วนะคะปลามาแล้ว พี่หอมตักเขาลึกๆอ่ะ ไม่ได้นะคะพี่หอมมีที่นี่อะไรนี่เนี่ย ตัวนั้นก่อนค่ะนี่ ใช่เยอะมากเลยนะคะ ตักเขาลึกๆพี่หอมตัก โอ๊ย
ก็จะตามตักขอดู
คิดว่าจะได้แต่ก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวพี่หอมนี่ตรงนั้นเนี่ยตักเข้าไป นี่
ไม่ไหวแล้ว น้ำไหลที่ตัวแล้ว
ใช่
ดูดิ นู่นนี่
จะเปียกหมดทั้งตัวยังไม่ได้ปลาสักตัวนะคะ
ตักเร็ว
พอมันไปแล้วอ่ะ
พี่นี่เปียกไปทั้งตัวเลย
ใช่มันหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ
ถ้าเราตักไม่ได้เราจะหัวร้อนนะคะทุกคนเราก็จะวิ่งไล่ตามนั่นแหละค่ะจนเปียกหมดแล้วก็จะล้มนะคะ โคลนมันก็คือเหมือนโคลนดูดโอ้โห โหมานี่มานี่ โอ้
ทำไมปลาตัวใหญ่จัง
ใหญ่มาก
โอ้
โอ้ my god ปลาใหญ่มาก ไม่เอาไม่กล้าจับกลัว
ที่ขายนะ
เดี๋ยวกล้ามาเอาไหม
เออ
ถ่ายแล้วใช่ปะ นี่นะคะก็คือที่พัดจับมาได้นะคะตัวใหญ่มากทุกคนน้องอำนวลกับหอมวิ่งไล่จับจนเหนื่อยไม่ได้นะคะโอ้โอ้
ใช่โอ้แม่ โอ้ปลา
หลุดแล้ว
<laughs> มันตัวใหญ่มากเลยนะคะทุกคน <laughs> ตัวใหญ่มากเลย
เละเทะแล้วนะคะทุกคนโอ้โห
ไป
ใหญ่
ครับ
ใหญ่มาก
จนไม่กล้ากิน
ใช่เนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราขึ้นไปกินข้างบนดีกว่าเนาะขึ้นไปแล้วนะคะก็คือ
ใช่ใช่ ใช่
ไม่ได้สักตัวนะคะทุกคน
ใช่จะขึ้นแล้วนะคะท้อแล้ว
ฮะ
นี่ก็จะขึ้นไปข้างบนกันแล้วนะคะไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วค่ะ
กินอันที่เขาจับมาแล้วกันเนาะ
ใช่ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว
เราจับไม่ได้สักตัวเลย
ใช่ใช่
ก็คือนี่ <laughs> ขออนุญาต ก็คือหล่มเต็มที่ใส่รองเท้ามาไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ
ใช่ใช่ปะ
นี่มาแล้วมาแล้วไปไหนแล้ว
เห็นก็อยากจะจับนะคะแต่จับก็ไม่ได้
โอ้กุ้งเยอะมากอ่ะดูดิ
ใช่
เนาะ
เออ
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะทุกคน
ค่ะขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะเพื่อนที่มาด้วยเมื่อกี้สองคนนะคะคือแบบเขากลับไปแล้วค่ะเขามีธุระด่วนนะคะใช่เขามีธุระด่วน
ธุระเนาะ ใช่คือ แม่เขาโทรมาตามว่ามีธุระด่วนนะคะก็เลยไม่ได้อยู่กินกับเราเลยเนาะก็คือรีบกลับไปแล้วนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ เสียดายมากเลยนะคะ
ไว้เจอกันคราวหน้าแล้วกันเนาะไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ใช่
ใช่ยังมีอีกยังมีอีก ตอนนี้ก็ล้างตัวเสร็จแล้วนะคะ
ใช่ตอนนี้ก็คือเราไปดูปลาที่ทอดเมื่อกี้ทุกคน
ใช่ กำลังทำ
วานก็แบบ
น้ำพริกนะคะ
เผ็ดเยอะ แพงหนัก
Cứ bán này, cứ bán mà bằng nào đây à cáiนะ
ไกลนะ แล้วอะและ
ทำน้ำพริกจะกินกับปลาเนาะ
น้ำพริก อันนี้เมี่ยงปลาทูน้ำพริกเมี่ยงปลาทูนะคะนี่ผักก็ล้างที่บ้านมาแล้วนะคะ
นี่นะคะผัก
ก็จะมีอันนี้แล้วก็ผักชีอันนี้กำลังตำพริกหมักแขนนะคะกินกับปลาจี่นะคะทุกคน
ใช่ใช่
กำลังจี่อยู่ตัวนี้นะคะ อันนี้ตัวจี่อยู่แน่นอน ตัวนี้กำลังจี่อยู่นะคะตัวนี้ มาต่อไป
นี่นะคะตัวใหญ่มากเลยค่ะอันนี้ก็จี จะเสียบไม้จีแบบนี้นะคะ
อันนี้เขาปักไว้อะ
ใช่อันนี้ก็ ทอด นี้เราก็มานั่งรอนะคะ
นั่งพักแล้วนะคะเหนื่อยมากไม่ไหวเลยทุกคน
ใช่ ใช่แล้ว
หอมนี่เป็นโคลนทั้งตัวเลยนะคะ คือเหม็นคาวมากอะตอนนี้เนาะต้องกลับบ้านไปอาบน้ำอย่างเรียบร้อยเขาก็กำลังตักกันอยู่นะคะก็มีเยอะ
ค่ะ ใช่ ใช่ คนข้างหลังเป็นป้านะคะ
<laughs> คุณยาย
เป็น ยังไงเป็นพี่สะใภ้ของยายน้องอำนวลนะคะคนข้างหลัง
แล้วก็เป็นญาติกันหมดเลยนะคะวันนี้ก็เป็นญาติพี่น้องกันหมดเลยนะคะก็มีเยอะแยะเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
<laughs>
เป็นญาติกันหมดเลยนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้เขาก็ทำเมนูเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเตรียมอาหารกันนะคะแล้วมารอดูนะว่ามีเมนูอะไรบ้าง <laughs>
ใช่ใช่ <laughs> ใช่ มีเมนูอะไรบ้างรอดูกันนะคะ
เมนูวันนี้ก็มีอันนี้คือปลาอ่องเนาะ ปลาโค
ใช่
ปลาทอดแบบเหมือนน้ำพริกอ่องอะเนาะแต่ว่าเอาปลาใส่ด้วยเนาะเขาเรียกเหมือนปลาอ่องนั่นแหละนี่ก็จะเป็นเมี่ยงปลาทูนะคะก็คือเละเทะนิดนึงนะคะ
ใช่
<laughs> มันติดหม้อนะคะ แล้วก็นี่ก็จะมีผักที่เราเตรียมมาจากบ้านนะคะล้างมาเป็นผักปลอดสารพิษหมดเลยนะคะแล้วก็ มีข้าวเส้นนะคะขนมจีนเนาะ แล้วก็นี่คือพริกหมักแขนนะคือตำเรียบร้อยแล้วยั่วๆทุกคน เรากำลังรอปลาเผาอยู่เนาะปลาย่างนะคะไม่ใช่ปลาเผา
ใช่ใช่ รอปลาย่างนะคะ
เดี๋ยวเรารอปลาย่างก่อนนะคะเดี๋ยวกินด้วยกันทุกคน
ใช่ตอนนี้ปลาย่างก็มาแล้วนะคะ ใช่ไหมปลาย่างใช่ไหม
ใช่ ปลาจีหรือปลาย่างนั่นเอง
ใช่
เอาโลห่อนๆ <laughs> หายไปส่วนหนึ่งแล้วมันติดกับอันนั้นน่ะ
หายไปแล้ว ใช่ใช่ติดอันที่
ติดกับที่ย่างอ่ะ
ย่างอ่ะ
ตะแคร่นะครับน้อง
ไม่รู้อะ <laughs> ตะเคตะเค
ตะแคร่นะคะตะแคร่ตะข่าตะแคร่ <laughs> นี่ก็คือกินได้แล้ว
ใช่
แล้วก็จะมาลงมือกินกันเลยนะคะทุกคน
ใช่มากินด้วยกันนะคะพี่ FC ทุกคน
ใช่ค่ะ
ผัดก็กำลังเก็บกุ้งนะคะ กำลังเอากุ้งค่ะเอากุ้งจะมาทำกุ้งเต้นกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้เยอะหรือเปล่าแต่ที่เห็นนี่เยอะมากเลยนะคะไม่รู้ว่าเป็นกุ้งหมดหรือเปล่า อันนี้กุ้งนะคะที่ ผัดไปเอาเมื่อกี้ ได้เยอะมากเลยนะคะ
ใช่หรอ
จะเอาทำกุ้งเต้นกันนะคะ
นี่หรอกุ้งเต้นนะเยอะๆจ้ะ
อันนี้เป็นน้องของญาตินะคะญาติเขาก็เรียกมากินปลาอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยมาค่ะแล้วก็มาทำคลิปด้วยนะคะ
อร่อยมากทุกคนมากินด้วยกันไหมคะ
ตอนนี้ก็กำลังกินกันนะคะ
กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ
ใช่ อร่อยมากเลยนะคะ มาค่ะพี่ FC มากินด้วยกันนะคะน้องมันก็ขอตัวกินก่อนนะคะตอนนี้ก็กำลังกินกันนะคะ
ให้สันโดนเหยียบกันค่ะ
คนเสื้อแดงนี่ก็เป็น แม่ของ เป็นญาติกันหมดเลยนะคะ เป็นน้องสะใภ้ของยายน้องอำนวลนะคะ คนนี้ก็เป็น แม่ของผัดนะคะ แม่ของตากล้องน้องอำนวล ก็เป็นลูกของ
ใช่
จะว่าเนี่ยลูกของอัน น้องไซเอ้ยไม่ใช่พี่ไซยายน้องอำนวลค่ะ นี่ก็กินเสร็จกันแล้วนะคะน้องอำนวลจะมีเรื่องจะมาถามนะคะน้องอำนวลตัดผมใหม่นะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าเหมาะกับหน้าน้องอำนวลหรือเปล่า
เหมาะ น่ารักเลยนะคะทุกคน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย